Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วย ดอกไม้ เรื่องชื่อลักษณะของดอกไม้และส่วนประกอบหน้าที่ของดอกไม้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ดอกไม้ชนิดแรกนั่นก็คือ ดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันค่ะจะมีกลีบดอกสีเหลืองนะคะ เกสรตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เราไปดูดอกต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นดอกมะลินะคะ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอม มีสีขาว ส่วนใหญ่นิยมนำดอกมะลินะคะ ไปไหว้ในวันแม่กันค่ะ ต่อไปค่ะนั่นก็คือดอกกุหลาบค่ะ มีมากมายหลายสีเลย เช่น สีแดง สีขาว สีชมพูนะคะ ดอกกุหลาบจะมีกลิ่นหอม ลำต้นของดอกกุหลาบจะมีหนามแหลมคมด้วยค่ะ เวลาที่เด็กๆเข้าไปใกล้หรือหยิบจับดอกกุหลาบนะคะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะต่อไปค่ะ ดอกดาวเรืองจะมีสีเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ นิยมไปร้อยพวงมาลัยไหว้พระนั่นเองค่ะ ต่อไปนั่นก็คือดอกบัวค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาไหว้พระ ดอกบัวนะคะจะมีหลากหลายสี เช่น สีชมพู สีขาว สีเหลืองค่ะ นอกจากจะนำมาไหว้พระแล้วนะคะ ยังปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยค่ะต่อไปค่ะนั่นก็คือดอกกล้วยไม้ค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลากหลายสีด้วยนะคะ มีทั้งสีม่วง สีขาว แล้วก็สีฟ้า ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีม่วงกันใช่ไหมคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ นิยมนำมาไหว้พระเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้กันค่ะ ดอกสีเหลืองสดมีขนาดใหญ่ ตรงกลางดอกจะมีเกสร เอ๊ะ คือดอกอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือดอกทานตะวันนั่นเอง ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของดอกทานตะวันกันค่ะ ดอกทานตะวันนะคะ จะประกอบไปด้วยกลีบดอกค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีสีสันที่สวยงาม สะดุดตา มีกลิ่นหอม กลีบดอกนะคะ เป็นส่วนประกอบที่บอบช้ำได้ง่ายค่ะ แล้วก็ร่วงโรยเร็วกว่าส่วนอื่นๆนะคะ ส่วนประกอบต่อไปนั่นก็คือเกสรค่ะ จะอยู่ด้านในของกลีบดอกนะคะต่อไปค่ะนั่นก็คือใบเป็นส่วนที่สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายนั่นก็คือลำต้นค่ะ ทำหน้าที่นะคะ ชูกิ่งก้านใบและดอกค่ะ ลำเลียงน้ำและอาหารนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของดอกไม้นั่นเองค่ะ ดอกไม้แต่ละชนิดนะคะก็จะมีชื่อและสีที่แตกต่างกันออกไป แต่ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายกันหรือว่าเหมือนกันนะคะ เช่นกลีบดอก เกสร ใบ และลำต้นนะคะ เด็กๆลองไปสำรวจดอกไม้ที่บ้านของตัวเองด้วยนะคะ ว่ามีส่วนประกอบเหล่านี้หรือเปล่าเอ่ย สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
งานมอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะค่ะ วันนี้เราจะทำกันสองหน้านะคะเด็กๆ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดอกไม้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้ มีทั้งหมดกี่ดอก เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันนะคะเด็กๆ อ่านคำตามครู และเขียนวงกลม ล้อมรอบตัวเลข แสดงจำนวนดอกไม้ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะเด็กๆเขาเรียกว่าดอกทิวลิป เด็กๆลองพูดตามสิคะ ดอกทิวลิป อ้าว เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าดอกทิวลิปนั้นมีกี่ดอก พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีดอกทิวลิปอยู่ห้าดอกนะคะเด็กๆ เลขนี้คือเลขอะไรเด็กๆจำได้ไหม พูดตามคุณครูเลยค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เมื่อสักครู่นี้เรานับดอกทิวลิปได้เท่าไหร่นะคะเด็กๆ ห้าดอกใช่ไหมคะ เราก็มาวงกลมเลขห้ากันเลยค่ะเด็กๆ เรียบร้อย ต่อไปเรามาดูดอกที่สอง ดอกที่สองคือกระถางนี้นะคะเด็กๆ เขาเรียกว่าดอกบัว เด็กๆลองพูดสิคะ ดอกบัว เรามาดูนะคะว่าดอกบัวมีกี่ดอก นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง มีสองดอกนะคะเด็กๆ มาดูตัวเลขกันดีกว่าค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ เจอเลขสองแล้วเราก็เขียน วงกลมล้อมรอบแบบนี้เลย รูปต่อไปนะคะ เป็นดอกกล้วยไม้ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ กล้วยไม้ เดี๋ยวเรามานับดอกกล้วยไม้นะคะ ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีดอกกล้วยไม้ทั้งหมดสี่ดอก เรามาดูเลขกันดีกว่าค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ มีสี่ดอก ก็คือเลขสี่นะคะเด็กๆ วงกลมเลยค่ะ และดอกสุดท้ายนะคะเด็กๆเรามาดูสิคะว่าดอกสุดท้ายนั้นคือดอกอะไร เอ เรามาดูดอกไม้นะคะชนิดสุดท้ายกันนะคะเด็กๆเขาเรียกดอกนี้ว่าดอกกุหลาบ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะดอกกุหลาบนะเรามานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีดอกกุหลาบทั้งหมดสามดอกนะคะเด็กๆเรามาดูซิว่าเลขสามจะอยู่ตรงไหน อันนี้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามอยู่ตรงนี้นี่เองเจอแล้วเขียนวงกลมเลยค่ะ นี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของดอกไม้นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะเด็กๆลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบให้สัมพันธ์กับภาพดอกไม้นะคะดอกนี้นะคะเราเรียกว่าดอกทานตะวัน เอจังหวัดลพบุรีเรามีดอกทานตะวันหรือเปล่าเอ่ยนะคะจังหวัดลพบุรีของเรานะคะมีดอกทานตะวันซึ่งตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะเด็กๆชวนผู้ปกครองไปถ่ายรูปชมวิวกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าส่วนประกอบของดอกทานตะวันนั้นมีอะไรบ้างเรามาดูภาพแรกนะคะภาพแรกภาพนี้เราเรียกว่ากลีบดอก กลีบดอกกลีบดอกจะอยู่ตรง ตรงข้างๆดอกทานตะวันนะคะจะมีลักษณะเป็นใบยาวๆนะคะเป็นกลีบยาวๆแบบนี้เด็กๆลองสังเกตสิคะว่ากลีบดอกอยู่ตรงไหนของดอกทานตะวันเจอไหมคะ ถ้าเจอแล้วนะคะเด็กๆลากเส้นไปหากลีบดอกแบบนี้ได้เลย นะคะเราเรียกว่ากลีบดอกนะคะแบบนี้ต่อไปภาพที่สอง ก็คือเกสร นะคะเกสรแบบนี้นะคะเกสรจะอยู่ตรงกลางดอกนะคะเด็กๆเอเด็กๆลองดูซิกลางดอกอยู่ตรงไหนเอ่ยเจอไหม ถ้าเจอแล้วลากเส้นไปหาเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สามแบบนี้ สีเขียวๆแบบนี้เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าใบ ใบใบของดอกทานตะวันนะคะจะอยู่ตรงไหนเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ถ้าสังเกตเจอแล้วลากเส้นไปเลย อ่าแล้วภาพสุดท้ายภาพนี้ ยาวๆแบบนี้เราเรียกว่าลำต้น ลำต้นเด็กๆลองมองสิว่าลำต้นอยู่ตรงไหน เจอไหม ถ้าเจอแล้วลากเส้นไปหากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆเสร็จหรือยัง ถ้าของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะรอชมภาพของเด็กๆอยู่นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Shuka 이다가 온샤카다 아마 온 슈카 이다가.